ว่าไง เฮ้ย เยี่ยหมากระเป๋า
ในอึ่งไข่
ไม่อึ่งแล้วเว้ย
โอ้ยทำไมดวงสวยอย่างงี้วะเนี่ย
คิดว่าดวงสวยคนเดียวหรือไง ไหนครับคุณหมากระเป๋าวันนี้จะพาผมไปที่ไหน มานี่มา
แหมไม่ต้องมาทำตัวเป็นคนดงคนดีที่เมื่อก่อนนะแกล้งเราตลอด
ก็นี่ไม่แกล้งเราไงเดี๋ยวหมากระเป๋าบึ้ง
เฮ้ย นายอึ่งไข่ ไม่ต้องพูดละ มาดูนี่ ทีแรกนะจะพาไปพิพิธภัณฑ์ความทรงจำแห่งช่องเขาขาด
เฮ้ย เซียนมากอ่ะ มาบ่อยอ่ะดิ
ครั้งแรกโว้ยมาครั้งแรกก็ซวยมาอยู่กับอึ่งไข่ละ
แหมผมก็ไม่ได้อยากมาอยู่กับคุณนักหรอกครับ อันนี้แกพาเรามาตามรอยหนังเรื่องอะไรนะ
The Railway Man
ที่เป็นหนังสงครามเหรอ
ใช่สร้างจากเรื่องจริงด้วยนะ ที่นี่อ่ะเขาจะแสดงพวกเรื่องราวแล้วก็ความเป็นมา แล้วก็เป็นอนุสรณ์รำลึกถึงคนที่เสียไปแล้วด้วยนะ นี่นี่มาดูนี่ ที่นี่อ่ะเขามี mini theater ที่จะบอกถึงความรู้สึกของคนในยุคนั้นแล้วก็ประวัติของการก่อสร้างทางรถไฟด้วยนะเราจะไปดูช่องเขาที่จริงๆคือมันยาวมาก อาจจะเดินไม่ไหวคือเราเดินนิดเดียวก็ได้ แล้วในช่องเขาเนี่ยมันเป็น สถานที่ที่ยังคงเหลือร่องรอยของตอนที่ยังทำทางรถไฟอยู่ แล้วก็ยังมีร่องรอยของการระเบิดหินขณะทำทางรถไฟด้วยนะ ฟังอยู่ปะเนี่ย
อ่าฮะฟังอยู่ฟังอยู่
โอเคงั้นไปกัน
นึกว่าอังสุมารินมาเอง
ก็อยู่แล้วปะ
แล้วเราเหมือนโกโบริยัง
เพราะว่านะเหมือนรูปนี้มากกว่า
เฮ้ยนี่หมากระเป๋าพูดดีนะเว้ย เรารู้สึกชอบสะพานนี้มากเลยอะแค่ยืนก็รู้สึกมันอยู่ในหนังแล้ว
ก็ไม่แปลกหรอก สะพานเนี้ยเขาเคยใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำของหนังเรื่อง The Bridge on the River Kwai รู้จักปะ
รู้จักดิ ก็เขาได้ออสการ์ตั้ง7 รางวัลนะ
โกโบริอินหนังว่า
เฮ้ยแอบถ่ายกันเฉย ถามอะไรหน่อยดิ
ว่า
คิดไงกับตอนจบที่อังสุมารินไปบอกรักโกโบริตอนนั้น
ก็คิดว่าเขาบอกช้าไปมั้ง กว่าโกโบริจะรู้ก็ไม่ได้รักกันพอดี ถ้าเรารักใครสักคนก็ควรบอกเขาไปปะ
เฮ้ยนี่อินอะไรชอบใครอยู่เหรอ
ไม่ใช่ละ แล้วนี่คิดไงมาถาม
ไม่รู้ อินเหมือนกันมั้ง
แล้วแกคิดไงอะ
ฮะ
อะไรหมายถึงคิดไงกับตอนจบ
อ๋อ แต่มองกลับกันถ้าเราเป็นโกโบริ เราก็คงดีใจตายอ่ะ ก็เขารักอังสุมารินมาตลอดขนาดนั้น เหมือนที่ทำไปทั้งหมดมันโคตรประสบความสำเร็จอ่ะ
โห romantic boy เวอร์
อะไรอุตส่าห์ตอบจริงจังนะเนี่ย
เดี๋ยวแกจะจองตั๋วกลับพรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่ กลับว่าจะเที่ยวต่ออีกสักหน่อยอ่ะ
อ่า เอ้ย เดี๋ยว เที่ยวรถไฟเราน่าจะมาแล้วอะ ไปก่อนนะ
โอเค ขวัญ เดี๋ยวเดือนหน้าจะมีงานหนังกลางแปลงมาฉายที่กาญจน์อ่ะ อยากกลับมาดูด้วยกันปะ
เอาดิ